สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไป Yilan นะคะ ซึ่งตอนนี้เพื่อนอ่ะ เช่ารถนะคะ แล้วก็พาเราไปนะคะเดี๋ยวเราไปอันแรกน่าจะไป
It's a Hong Kong restaurant.
กินข้าว ก่อน
Have you been before?
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันที่
It's near A9.
Yilan นะคะ เรามาแวะที่ souvenir นะคะ ซื้อของฝากก่อนนะคะที่แรก ค่ะแอปเปิลนะคะ ราคานี้มันต้องแบบเฉยๆนะเลย เขาเรียกว่าหนิวเชียนนายนะคะ
出来很久啦，
เป็นของฝากที่มีเฉพาะ
但没有每家店都有。
Yilan นะคะ อันนี้เรามองแล้วก็อยากกินประมาณนี้ดู
我觉得还不错吃。
กินเลย
你 都
Can you?
你如果
吃错了才不错。
Can you?
我吃过，所以我才跟你说不错 吃啊。
Can you Okay.
没吃过我就跟你说我没吃过。
มันเป็นสับปะรด
但你一次吃一个的话，可能会觉得太甜；
เขาเรียกอะไรสับปะรด
半个的话还好。
ต้นหลีกันโอเค
谢谢。所以这样好不好？
ไม่ใช่สับปะรดอะไรอ่ะ สับปะรดกวนปะ
我拿一包超薄的牛舌饼，
อันนี้นะคะ มันมีเฉพาะที่ Yilan
好，多一点，
没办法，
老板娘，
没办法，我也没办法。
老板
แถมมา
谢谢，
娘。
อ๋อ
坐在一起吃，谢谢哦。
มาได้นะคะร้านนี้ What the name of this
Just a souvenir store.
Souvenir store? โอเค
我们开车的时候可以吃
นี่ร้านนี้นะคะ
这个荆棘做的顾喉
มาได้นะคะเจ้าของใจดี
咙，
ของแถมด้วย
因为绿色的颜色比较重，你不喜欢。
ของแถม อันนี้ชื่อหนิวใช่ไหม
牛舌饼。
หนิวเฉอปิ่งนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเขาควาย อะไรก็ไม่รู้เขาเหมือนกินไปแล้วเหมือนเขาควาย ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันก็เป็นเหมือนแบบขนมอะไรไม่รู้แปลกๆนิดนึงก็มันจะเป็นคือมันเป็นขนมกินเล่นอ่ะ ตอนนี้เรามากินร้านนี้นะคะ
肉皮丝。 Mom, you say it again.
Why too much?
是我的大姐三个，我每个人一个。
这是你的，
<laughs>
48了。
Yes, because I like sauce. I think Thai people like this.
Myanmar people also
Really? Oh.
เม็ดมา
很。
卷นะคะ
อะไรนะ Yeah, again, again.
อันนี้นะคะ香葱卷นะคะ
<laughs> โอเค you introduce อันนี้นะคะ
This one
อั นนี้
I forgot Yilan 粉肠นะคะ
嗯嗯。
อันนี้นะคะ贡丸汤นะคะ
<laughs>
啊，你那卡是 this one 意思吗？
อ๋อ
Yes, it's this one.
哦
บาบาบา
哦，
<laughs> อันนี้นะคะ ดูนะคะหน้าตาอาหารน่ากินไหม
你拿
โอเคนะคะ อุ้ยน่ากินเนาะ เป็นของดีของ Yilan เลยที่เขาพูดมา
哦，good。
ตอนนี้นะคะ Where are we now? ตอนนี้นะคะ
Yilan นะคะ
ค่ะ <laughs> Name of restaurant?
麻酱面
麻酱面โอเค
อืม
โอเค let's eat. <laughs> โอ้ น่ากินไหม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 
不是麻酱面都有吗？
它的花生很
Thank you. This one is 麻酱面
嗯
麻酱面นะคะ มันเป็นกลิ่นถั่ว อืม
ฉันกิน麻酱面
เนี่ยฉันกินหมาเจียงเมี่ยงอยู่ <laughs>
You like it?
I like it. I like it.
อันนี้นะคะ is like a เครื่องใน เครื่องในนะคะ ตายแล้วฉันหลายภาษามาก
上次我
It's good.
香菜卷，刚哎，
嗯，
อืม อร่อยมากๆ ร้านนี้นะคะ ทุกคนเป็นไอติมเจ้าดังของ Yilan นะคะ
芋头。
ทาโร่
And peanuts
อ่า
and red bean.
อ๋อ
And that one is pineapple，然后 purple rice
อืม
and golden.
different อ๋อ
嗯，芋头冰นะคะ
ไอศครีมเผือก อ๋อมันมีแบบรสถั่วรสเผือกรสถั่วแดงนะคะ มันจะแบบ feel แบบ อร่อย ทุกคนลองมาชิมดูนะคะแพทเดี๋ยวแพทแปะไว้ให้ข้างล่างค่ะ โอเค ตอนนี้กำลังเดินไปที่หลานหยาง museum นะคะ ซึ่ง โอ้ยดูลมเลย วันนี้ค่อนข้างหนาวเป็นพิเศษเลย แล้วก็มีฝนด้วย นี่นะคะ museum นะคะ ชื่อ museum ว่า
อ๋อ南洋 Museum
หนานหยาง museum นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน เขาบอกว่ามันสวย
哎呀，怎么？
ตอนนี้นะคะเรากำลัง ไปร้านกาแฟนะคะ แล้วก็จะเป็นร้านกาแฟที่ติดกับ ทะเลนะคะ จะถ่ายให้ดู อันนี้จะเป็นเหมือนหาดทรายสีดำ และอันนี้คือร้านกาแฟที่ว่านะคะ สวยมาก
อันนี้นะคะ
<laughs> อันนี้นะคะ อะไร อันนี้นะคะ
อันนี้นะคะ
<laughs> ฮะอะไรนะ
满山望海นะคะ
โอเคค่ะ ร้านเมื่อกี้นะคะ พอดีเราอิ่มเราก็เลยไม่ได้เข้าไปนะคะ ก็เลยเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ เพราะว่าเขาต้อง at least ต่อออเดอร์คือ300นะคะ ก็คือตอนนี้อิ่มก็เลย เดี๋ยวถ่ายรูปข้างหน้าเอา ตอนนี้นะคะ <laughs> ตอนนี้กำลังไปที่จิมมี่พาร์คนะคะ อันนี้เรา rent car นะคะ เพื่อที่อันนี้เราขับมาจากมหาลัยเลย หิว
很冲欸哦。
ตอนนี้นะคะ อยู่ไหนคะ ตอนนี้นะคะ
อันนี้นะคะJimmy Park
จิมมี่พาร์คนะคะ คือจะเป็นจิมมี่เหลียวนะคะ จิมมี่เหลียวเป็น
对，他在讲的时候，我一直觉得
จิมมี่เหลียวคือเป็นนักเขียนกับ นักวาดภาพนะคะของไต้หวันนะคะ
小声讲话，他在录影。
แล้วก็ คือเขาบ้านเกิดเขาอยู่ Yilan นะคะ เขาก็เลยมาแบบมี ที่แบบว่าให้ถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้นี่นะคะเป็นผลงานของจิมมี่เหลียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ เหมือนไหมทุกคน อันนี้คือมาสคอต อันนี้คือตัวจริง
让这个男生帮我们的一起白啊。
ก็จะเป็นผลงานของจิมมี่พาร์คนะคะก็จะเป็นหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ ให้แบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะนี่ก็จะมีผลงานของจิมมี่ชูนะคะจิมมี่ชูอะไรของมึงจิมมี่เหลียวนะคะ ซึ่งก็จะมีแบบ meaning นะคะ คือแบบว่าผู้ชาย เวลาผู้ชายออกมาเนี่ยก็จะแบบว่าไปกันคนละทางนะคะ ผู้ชายไปทางนี้ ผู้หญิงไปทางนี้นะคะ แล้ววันหนึ่งก็จะมาเจอกัน
นี่นะคะ
นี่นะคะ <laughs> เจมี่พาร์คนะคะ ก็คือจะอยู่ตรงกับ bus up
สวัสดีค่ะ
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 <laughs> คืออยู่ตรงอะไรนะ Train Station ไร
อ๋อ translation
Yilan translate
อยู่ใช่อยู่ Yilan
啊呀
Train Station เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปสถานีต่อไปกันโอ้ยน่ารักมากเลยดูมี Train Station ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ คนก็จะเอาของมือสองมาขายนะคะ ของต่างๆนะคะ นี่นะคะ เราก็จะสั่งอันนี้มากินนะคะ เพราะว่ามันดังใน Yilan นะคะ ชื่อ什么
啊，炸弹葱油饼，
ตันฮะตัน
炸弹
จานตัน
葱油饼，
จานตันชงโหยวปิ่งนะคะ好吃吗好吃吗
好吃。
ด้วยความที่เราไม่มีเวลานะคะ
子里有没有？
เราก็เลยซื้อมากินในรถค่ะ好吃吗
好吃。
นี่นะคะเป็นแบบชื่อดังใน
大姐啊！
Yilan นะคะ ตอนนี้ร้อน ลองกินกัน อุ๊ย มันเป็นอย่างนี้เว้ยทุกคน เห็นปะนี่นะคะ ประมาณนี้ ก็จะมี spring onion นะคะ
好吃啊！
แล้วก็มีไข่ข้างใน
给你，把蜡给你。
โอ้ย
给朱丽啊，朱丽要喝茶吗？
อร่อยอะอร่อย
兄弟，这杯都。
อร่อยนะคะ เป็นแบบชื่อดังของ Yilan เลย มีซอสด้วย
好，谢谢你。
อร่อยมาก อันนี้นะคะเป็นฟาร์มนะคะ
水的。
ตอนนี้นะคะเราก็มาที่ฟาร์มนะคะ ซึ่งที่นี่ถ้าเกิดไม่มีรถคิดว่ามาไม่ได้ แต่นี้แบบเพื่อนก็คือ rent car แล้วก็ ขับรถมานะคะ คือที่ฟาร์มก็จะเป็นแบบน่ารักมาก นี่นะคะ เป็น park นะคะ ชื่อว่า แบมบี้แลนด์เข้ามาแล้วนะคะ อ๋อ很可爱这个น่ารัก เฮ้ยราคาแรงอ่ะ ค่าเข้า200นะคะสำหรับผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็รอว่าจะถึงเราเมื่อไหร่นะคะ นี่เราอยากได้อันนี้ซื้อเป็นพ็อปไปเลยปะซื้อ พ็อปนะคะ ดูพ็อปตลกไหม <laughs>
啊，你想要多久就多久。
没规定了。
นี่นะคะเราเข้ามาใน park แล้วนะคะ อันนี้นะคะ
鹿นะคะ
ลูกนะคะ กวางนะคะ <laughs> เป็นยังไง มีกวาง เฮ้ย จะมาเหรอ
巴
ฮะฮะ
巴蒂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 ，
不是我
巴蒂啊！
不是 Patty ชื่อตี้ควาฉิว还是还有什么可丽饼ชื่อน้องคนนี้นะคะ ชื่อตี้ควาฉิวกับ ปิงเฉิมมาปิง 可丽饼นะคะ
这边请哦，
<laughs> โอ้ my god
ปลามปลามปลาม
นี่น้องควาย
哎，你可以帮我拍照。
You see? You see?
会养到你哦，可以试试看哦。
好。啊，什么？
一小段一小段，可以比较多次哦。
这个吗？嗯？
没路，这是在撒娇吗？好可。
嗯，我没有了。นี่ค่ะ ขี้แตกเลยค่ะ <laughs> มันขี้ออกมาค่ะ นี่นะคะก็คือถ้าเราโพสต์ story ใน IG นะคะ แล้วก็แท็ก ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษสถานที่นี้นะคะ ก็จะได้รูปฟรี1รูปนะคะ นี่นะคะ รูปฟรีนะคะ ที่ได้จากการ โพสต์ story นะคะ อันนี้นะคะเป็นไอศกรีมนะคะ หน้าคนนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเราไม่ค่อยรู้แต่เราจะลองชิม You want it first?
Milk flavor, milk flavor. No, you.
เป็นรสนมนะคะ
How is it?
ก็จะเป็นแบบรสนมนะคะ
啊。
นี่นะคะเป็น ทะเลสาบนะคะ ที่แบบว่า น่ามาเดินเล่นมาก
现在让别人住了，所以另外有想学技。
นี่นะคะ เราเช่ารถปั่นเล่นไปเลยจ้า นี่นะคะ 300นะคะ ทุกคนปั่นเล่นนะคะ
不要撞到人哦！不要撞到人哦！
นี่นะคะ Why I feel like I didn't buy anything. <laughs> Caroline.
好，
ว้า
对啊，
在哪里啊？
健身房啊，骑脚踏车啊。
现在啊，
对呀，健身房。
你滑手机吗？
对呀，一起骑，一起滑手机啊。
但现在住崇德楼，不能没有健身房。
这里空气很好。好处，you know, action, yeah.
Really, you forgot the part that we 上坡。
Yeah, I just forgot that.
Romantic. We don't need romantic.
我喜欢荡秋千。
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ night market นะคะ你好，要一个
一个哈。
啊。
一点点就好，这样看一点。
<laughs> นี่นะคะ เป็นไอติมถั่วตัด ใส่ผักชีนะคะ可以啊，一点点。ถ้ามาไต้หวันก็คือแบบ อันนี้แบบสุดยอดเลย เป็นแบบต้องมาลองนะคะ อันนี้นะคะ
花生卷冰淇淋นะคะ
อ่า
อ๋อ
ค่ะ ข้างในนะคะ ข้างนอกจะเป็นแป้งปอเปี๊ยะนะคะ ข้างในเป็นไอติมกับถั่วตัดนะคะ
对，我们先去甜点了，我们家主持人先点了。
อันนี้นะคะ อันนี้คืออะไรคะ <laughs> นี่นะคะไก่บอก你买什么
泰国奶茶。
อ๋อ ชาเย็นนะคะ
整排都是一件都88，男女生都有。对，因为就
哦，有了，我不
对，大家都10多件在抢购的。
谁要？130，谁要？
韩国首尔肉蛋烧นะคะ
ยินละ
Did you take a picture already?
นี่นะคะ เป็นเหมือนแฮมเบอร์เกอร์เกาหลีแล้วก็มีชีสข้างหน้า อร่อยดีนะ เหมือนเบคอน
ไอพีแกพูลา
โดมีอันนี้
Oh my god.
Strawberry.
อ๋อเลยว้าว
Yes. It's a
ตีควาฉิว ไข่เต่านะคะ
เต้าหู้
อันนี้เป็นเต้าหู้เหม็นนะคะ แต่ว่าเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ ฉันไม่กล้ากินอ่ะ ฉันบอกเลย
好。
อร่อยนะ
哎，不太够啊。
มีผักดอง เป็นกลิ่น还可以โอเค
好吃
อืม
好吃可是很臭。
นี่ มีผง อะไรนะ ผงโชโตฟุผงเต้าหู้เหม็น อร่อยจนต้องอันที่สองนะคะ เป็นมันคือเต้าหู้เหม็นแต่เขาทำให้เป็นชิปอ่ะ
好香哦。